ก็ เมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องธรรมชาติของความรู้แต่ละแบบเนาะที่ ที่เราจัดการเรียนรู้ได้ไม่เหมือนกัน ทีนี้พอจะมา พูดถึงเรื่อง โฮมสกูลหรือว่าบ้านเรียนเนี่ย อันนี้ มันมีเรื่องที่เราต้องคิดมาก นะเวลาเราพาลูกไปโรงเรียนเนี่ย มันมีโครงสร้างอยู่นะ คือโครงสร้างการเรียนรู้ก็คือว่า เขาก็จัดเวลาไว้ใช่ไหมเป็นช่วงเป็นตอนเป็นอย่างนี้งนตารางสอนตารางเรียนอะไรมันก็มีนะทีนี้เวลามาทำโฮมสกูลเนี่ย ถ้าหากว่าถ้าหากว่านะกระบวนการที่เราจะสร้างการเรียนรู้กับลูกเนี่ยหรือกับ ผู้เรียนเนี่ย ถ้าหากว่าทุกครั้งทุกวันทุก ชั่วโมงเนี่ยมันจะต้องมาตกลงกันในเรื่องการเรียนเนี่ย มันจะยุ่งยากมากเลย เพราะฉะนั้น การทำการตกลงกับผู้เรียนเนี่ย ให้ได้ระดับหนึ่ง ว่ารูปแบบกระบวนการมันจะเป็นยังไง วันต่างๆจะเป็นยังไงการใช้เวลาต่างๆจะเป็นยังไง มันจะช่วยลด ขั้นตอนของกระบวนการที่ต้องมาต่อรอง ไม่งั้นมันจะต้องต่อรองทุกชั่วโมงเลย ไม่ทำไม่ได้เหรอตอนนี้ไม่อยากทำอันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะมีเกิดขึ้นอยู่นะ แต่ว่าอันนี้ต้องทำโครงขึ้นมาก่อน ว่า ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยสมมตินะ มันจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ตัวกิจกรรมมันจะยืดหยุ่นได้แต่ว่าโดยประมาณเนี่ย มันจะครอบคลุมเรื่องราวที่เราอยากให้มันเกิดการเรียนรู้ในช่วงนี้ยังไง แล้วก็อธิบายให้เข้าใจว่าเออเราจะทำแบบนี้กันอย่างนี้นะวันพุธจะไปห้องสมุดนะมันอาจจะถูกเลื่อนเป็นวันอังคารก็ได้นะ แต่ว่าการเลื่อนการอะไรก็จะอาศัยการคุยกันเอาใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีโครงสร้างอะไรบางอย่างอยู่ ว่า ทั้งชุดของเวลาเนี่ยจะเป็นหนึ่งเดือนหรือหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันจะเกิดกิจกรรมแบบนี้แบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งอันนี้ต้องมีทำการตกลงกันก่อนระหว่างผู้เรียนกับเราซึ่งเป็นคน เราก็ต้องมีภารกิจของแม่ด้วยใช่ไหม <laughs> ที่ต้องดูแลบ้านต้องอะไรต่างๆช่วงไหนเขาต้องช่วยเราช่วงไหนช่วยกันช่วงไหนจะต้องเข้าเรียนเองเป็น self study เป็นอะไรก็ อันนี้ต้องมี pattern นี้ขึ้นมานะ ไม่อย่างนั้นทุกเรื่องมันจะกลายเป็น มันจะต้องมีเวลามันจะต้องมามีกระบวนการต่อรองกัน จนมากจนเกินไป แต่ว่าไอ้ เซตโครงนี่ก็ไม่ใช่ว่าแข็งก็ได้จนขยับเขยื้อนไม่ได้แต่ว่าจะต้องมีการเซตโครงที่เซตโครงนี้ก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีข้อตกลงในใจร่วมกันว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะ expectation หรือความคาดหวัง ใกล้ๆกันแล้วถ้าจะปรับจะอะไรก็ค่อยว่ากัน ว่าเด็กจะมีอาการแบบสวิงเวลาที่ออกจากโรงเรียนมาสู่บ้านเรียนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ายังไงก็ได้อะไรก็ได้ เหมือนกับว่าตามใจตัวเองไปหมดเลยซึ่งมันไม่ใช่นะ เราเรียนรู้กระบวนการที่จะเซต ให้ทุกอย่างมันมี ข้อตกลงร่วมกันได้มีวินัยระดับหนึ่งเพื่อให้การ เพื่อให้กระบวนการจัดการมันเป็นไปได้อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญ ทีนี้เราจะ set pattern ยังไงเนี่ยในการเรียนรู้เนี่ยแรกๆงงๆแน่นอนรับรองได้เลยว่างงแรกๆเอ๊ะจะทำยังไงแต่ว่าถ้าผ่านไประยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มจับทางกันได้ว่าโอ้ลูกเราต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ทีนี้ถ้าหากว่ามันมีกลุ่มเรียนรู้ได้มันจะยิ่งดีใหญ่เลยนะเพราะว่าคือเรียนรู้เนี่ยมันมันทวนกระแสความสะดวกสบายทวนกระแสกิเลสทวนกระแสความเคยชินอย่างน้อยมันทวนสามกระแสเนี่ยความสะดวกสบายกิเลสความเคยชินทีนี้เรื่องอะไรก็ตามที่ทำทวนสามกระแสเนี่ยทำลำพังคนเดียวไม่ได้ผลทำลำพังคนเดียวจะเลิกจะท้อจะเหนื่อยจะหมดแรงทำเหมือนประพฤติพรหมจรรย์นะเหมือนพระภิกษุใช่ไหมทำไมนักบวชศาสนาต่างๆเขาถึงได้สร้างชุมชนสงฆ์ชุมชนนักบวชขึ้นก็เพราะว่าการทวนกระแสความเคยชินทวนกระแสกิเลสเหล่านี้ทำลำพังคนเดียวไม่สำเร็จทุกศาสนาก็เลยมีชุมชนสงฆ์ชุมชนนักบวชชุมชนชาวมุสลิมก็ไปละหมาดกันใช่ไหมก็ไปเป็นชุมชนการเรียนก็เหมือนกันถ้าเราลุยเดี่ยวคนเดียวลำบากเหมือนกันต้องสร้างเครือข่ายสร้างกลุ่มแล้วก็ทำกลุ่มเรียนรู้ทำกลุ่มเรียนรู้ร่วมกันเกินกำลังพ่อแม่ก็เอาวิทยากรข้างนอกเข้ามาช่วยบ้างเราก็เลือกได้เราก็ชวนมาทำกิจกรรมได้ซึ่งผมคิดว่าไอ้การทำโครงสร้างขึ้นมาให้การเรียนรู้มันสามารถที่จะดำเนินไปบนข้อตกลงง่ายๆร่วมกันนี่เป็นขั้นตอนสำคัญที่ต้องมี